แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้เนาะก็จะเป็นแผนนี้เลยนะครับแผนถ้าเกิดว่าย่อลงมาแล้วเราจะหาจังหวะ follow buy ขึ้นไปนะครับแต่ว่าชุดนี้นะเขาก็ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับตรงนี้กลับลงมา break trend line นะครับที่ผมตีไว้เนาะ หลังจากที่เขา break trend line เนี่ยก็ มีการย่อ retest นะฮะแล้วก็ร่วงลงไปยาวเลยนะฮะชุดนี้ ก็ในจุดนี้นะครับก็เป็นแนวรับช่วงสองแปดห้าแปดตรงนี้ผมได้เข้าเทรดไปนะ มี pending ไว้นะครับกราฟก็ ดีดขึ้นไประยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงไป break zone นะครับแล้วกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงจุดนี้นะผมได้มีการอัปเดตเข้าไปใน Telegram นะครับเป็น Setup Buy นะฮะ อ่าเป็น Setup นี้นะครับ ก็ช่วงราคาสองแปดห้าห้านะฮะจุดเข้าผมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นกราฟก็ได้ทำการดีดขึ้นไปนะฮะ อ่าหลังจากนั้นก็ ที พี ไปเลยนะครับ ก็หวังว่าหลายๆท่านน่าจะได้ของไปนะครับชุดนี้นะเพราะว่าผมอัปเดตตั้งแต่กราฟยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะฮะก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะฮะก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมลบทุกอย่างไปก่อนนะฮะล่าสุดตอนนี้นะครับกราฟราคาก็ได้มีการลงมา test โซนด้านล่างนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ ทำโครงสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับใน ฝั่งของ internal นะครับ ก็ผมก็ยังมองขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าโครงสร้าง internal นะครับยังไม่เสียโครงสร้างนะครับ ชุดนี้นะโครงสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถามว่าเราจะไปดักเซลล์ดักได้ไหมดักได้ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ จุดไหนบ้างที่ที่เราจะรอได้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะ ประมาณนี้นะครับก็ใกล้เคียงนะครับ โซนนี้นะกราฟมาเราก็สามารถหาแสงกับตัวได้ เพราะว่ามี โซน fair value gap นะครับ แล้วก็ supply นะฮะ ก็เป็นโซนสุดท้ายนะ ถ้าขึ้นมาเราก็สามารถหา confirm นะครับ เพราะกราฟราคาเนี่ยอาจจะมี reaction กับโซนนี้เล็กน้อยนะครับ หรืออาจจะลงไปลึกหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ตายตัวเนาะ ยังไงต้องดูการกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่เราหาแนวต้านไว้รอแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการสวนแนวโน้มอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังรอให้กราฟเนี่ยเสียโครงสร้างก่อนนะครับ กราฟขึ้นมาเรื่อยแบบนี้นะฮะ เราต้องรอให้กราฟราคาเนี่ย มีการ break low แบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะเสียโครงสร้าง รอทำโครงสร้างลงให้ชัดเจนนะครับ เราค่อย sell นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีโครงสร้างลง มีโครงสร้างขึ้นต่อเรื่อยแล้วก็ ใช้หลักการในการ follow ตามโครงสร้างไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ชุดนี้นะฮะก็น่าสนใจตรงนี้นะฮะหนึ่งโซน ถ้าในกรณีกราฟย่อลงมา ประมาณนี้นะครับโอเคหลักๆน่าจะมีประมาณนี้นะครับโซนช่วงสองแปดห้าเจ็ดจุดเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ สองแปดหกศูนย์จุดสี่ห้า นะฮะโซนด้านบนก็จะเป็น สองแปดเจ็ดหก ถึง สองแปดแปดสอง นะครับอ่าวันนี้มีประมาณนี้เลยนะครับ รอแค่สองโซนนี้ไปก่อนเพราะตอนนี้กราฟเขาก็ อ่าขึ้น ต่อเนื่องไปนะครับก็ไม่ได้มี จุดที่น่าสนใจระหว่างทางใกล้ๆนี้เลยนะฮะ รอแค่ ขึ้นมาด้านบนกับ ย่อพักตัวลงมานะครับถ้าเขาย่อลงมาก็ ถ้ายังไม่ถึงข้างบนนะรอย่อลงมาเราก็จะดู การกลับตัวที่โซนแล้ว follow ขึ้นไปต่อตามแนวโน้มนะฮะ ประมาณนี้ ชุดนี้ขึ้นเพราะบล็อกนี้นะของ เอช สี่ ก็มีโอกาสไป New High ต่อได้นะครับอันนี้ ยังไงก็หาจังหวะ follow นะฮะเป้า New High ต่อไปถ้าเป้าไกลเลยก็จะเป็นชุดนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ เอช สี่ นะฮะ โอเคสำหรับ เอช หนึ่ง เป้าต่อไปนะครับถ้าในกรณีกราฟขึ้นไป New High นะ ก็จะมีเป้าขึ้นอยู่ที่ช่วง สองแปดแปดเก้า นะครับตรงนี้ก็ เราสามารถ มาหาจังหวะ เข้าเทรดได้นะครับก็คือกราฟราคาเนี่ยอาจจะขึ้นมาทำ New High แล้ว ย่อพักตัวระยะหนึ่งที่ช่วง สองแปดแปดเก้า ก็ได้นะครับถ้าในกรณีเบรกนะ เบรกเนี่ยเราก็ follow ขึ้นไปประมาณนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะฮะสวัสดีครับ